สวยนี่ลำบากจริงเลยเดินไปไหนก็มีแต่คนชมโอ๊ย
เฮ้ย ไม่ทราบว่าคุณเป็นไรผมไม่ได้ชมคุณครับผมชมกระโปรงคุณครับ โธ่
ใจเย็นๆสิพี่
นี่ ด่ากู
ก็ดูสิไม่ชมพี่อ่ะ
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะมาขวางทางฉันเอาไว้
น้องสาวคนสวยครับนี่น้องสาวคนสวยจะรีบไปไหนล่ะครับ
อ๋อ ฉันสองคนจะรีบไปเที่ยวตลาดนะจ๊ะ
จะรีบไปเที่ยวตลาดดูขนาดท่าทางแล้วมาคนเดียวพี่เนี่ยพูดตรงๆเลยนะชอบน้องอยากได้น้องเป็นเมียพี่
ใช่ค่ะ
อยู่เลยนะ ทุเรศ
เจอตัวโกงทำเก๊กแล้วพอเจอพระเอกก็ยิ้มเอายิ้มเอา
น่าเกลียด อย่ามาทำลุ่มล่ามนะ
เจอตัวโกงทำเก๊กแล้วพอเจอพระเอกก็ยิ้มเอายิ้มเอา
ระวังตัวนะพี่ ระวังตัวด้วยนะ คิดว่าน่ารักเลยไง
อยากจะได้แม่สาวจ้าจ้าอยากจะได้แม่สาวเอามาขอเข้าทำเมีย
นี่ ออกรางวัลโอ้
เต้นไม่ห่วงรางวัลเลย เต้นอย่างเดียว
ระวังตัวนะพี่
เราหนีได้เลยนะเนี่ย
พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงแล้วพี่ก็ยอมตาย
ทุเรศ
พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงแล้วพี่ก็ยอมตาย
แกตีอย่างเงี้ยไม่ชอบ
อยากจะได้สามร้อยชาติถ้าอยากจะได้สามร้อยพี่พาดลวงให้ปั๊มทิ้ง
นี่ ไปเร็วเร็วพี่
โดนอีกแล้ว